ในความกล้าหาญ เดี๋ยวนี้มันไม่มีความกล้าหาญ พอที่จะไม่ปฏิบัติอย่างนั้นนี่ เมื่อก่อนที่อาตมามานี่ใหม่ๆที่ตรงนู้นน่ะที่เลย จะขึ้นไปบนบนบนเขานั่นน่ะ มีปลวกอยู่ปลวกหนึ่ง เต็มไปด้วยไม้ชิ้นเล็กๆเล็กๆสุมลงไปบนปลวกสุมลงไปบนปลวกอาตมาถามว่านี่มันอะไรกัน เขาบอกว่ามันเป็นยายปลวกใครมาต้องหักไม้อันหนึ่งใส่สมสุมลงไปนะยังอยู่ เดี๋ยวนี้จะอยู่หรือไม่ก็ไม่ทราบนะแต่เมื่อมามานี่ยังอยู่จอมปลวกนั้นยังอยู่ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาว่าจะจะเคราะห์ร้ายจะเจ็บจะไข้จะเป็นจะตายอะไรก็ไม่รู้ ปลวกเลย ได้รับไอ้ชิ้นไม้ที่ไปสุมสุมสุมเข้ากินสบายไปเลยมันคนโง่ของคน ของประชาชนปลวกมันก็ได้กินอาหารสบายไปเลยไม่เท่านั้นแหละผลมันมีเท่านั้นแหละ เดี๋ยวนี้มันจะ มันจะยังมีอยู่อย่างนี้มันจะไม่ไหวมั่ง เหมือนแล้วยังมีเรื่องตลก ที่ที่คนพวกนั้นมันบอกอีกว่าบางบางทีก็มีคน มีคนอะไรมีคนตัดผมให้แม่ยายเอาไฟสุมเข้าไปไหม้เผาเลย นี่ก็ยังมีนี่มันกล้าหาญนะคนนั้นนะมัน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 น่าจะเอามาเป็นตัวอย่างพิจารณาว่ามันกล้าหาญนะ นี่คนกล้าหาญอย่างนั้นจะมีสักกี่คน ถ้ามันมีคนกล้าหาญอย่างนั้นไอ้ปลวกนั้นมันจะไม่มีไม้นับด้วยพันอันหมื่นอันสุมอยู่ได้หรอชิ้นชิ้นจะคืบคืบหนึ่งเล็กๆเท่านิ้วก้อยนี่ มันมีคนกล้าหาญพอที่จุดไฟสุมให้แม่ยายนั่น เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะถ้าว่าเรามันมีความกล้าหาญ สักหน่อยและมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงสักหน่อย ไสยศาสตร์จะหมดไป เดี๋ยวนี้เราจะมีขี้ขลาดขี้ขลาด ไม่กล้าเว้น ที่ควรเว้นไม่กล้าทำที่ควรทำมันขี้ขลาด ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ขั้นสุดท้ายก็คือ มีความกล้าหาญ อย่าขี้ขลาด เหมือนที่แล้วมา พอจะลงบันไดเรือนจิ้งจกทักช่างหัวแม่มัน ต้องกล้าหาญขนาดนั้น อย่าไปกลัวจิ้งจกทักแล้วก็ไม่กล้าไปไม่กล้าทำ หรือมีอีกเยอะแยะไปหมดแหละที่ว่าเขาขลาดแล้วเขาจะต้องทำอย่างขลาดขลาด ต้องมีการศึกษา ที่ถูกต้องแล้วมีปัญญา แล้วมีความกล้าหาญ มันจึงจะเปลี่ยนให้ความเชื่อที่งมงายจะได้ เปลี่ยนจากไสยศาสตร์มาเป็นพุทธศาสตร์ได้ นี่วิธีที่เราจะทำจิตของเราให้เจริญจิตตภาวนาจะทำจิตของเราให้เจริญจนละไสยศาสตร์เสียได้ คืออย่างนี้ คือมีความกล้าหาญมีศรัทธากันขึ้นมาลุกขึ้นมา แล้วก็มี การศึกษาที่ถูกต้องและเพียงพอแล้วก็ยึดหลักพระเจ้าอิทัปปัจจตาว่าเป็นพระเจ้าเหนือสิ่งใดหมด จะเป็นผีสางเทวดาพระเจ้าอะไรพวกไหนก็ตามไม่มีพระเจ้าไหนเหนือกว่าพระเจ้าอิทัปปัจจตา แล้วก็เชิญพระเจ้าอิทัปปัจจตาลงมาไล่ผีสางเทวดาเหล่านั้น ออกไป มันก็เหลือแต่ธรรมะ ที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพนี่ที่เคารพพระพุทธเจ้าทุกองค์ในอดีตอนาคตปัจจุบัน ล้วนแต่เคารพธรรมะ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้คือเรื่องอิทัปปัจจตา เนี่ยวิธีที่จะเปลี่ยนไสยศาสตร์ให้เป็นพุทธศาสตร์ ขอให้กล้าหาญกันเป็นเบื้องต้นแล้วก็มีศรัทธามีปัญญาแล้วก็ ศึกษาให้มันถูกต้องในเรื่องของธรรมะยิ่งขึ้นไปจนกระทั่ง พระเจ้าอิทัปปัจจตามาอยู่กับเรา จนกระทั่งพระเจ้าอิทัปปัจจตามาอยู่กับเรา เอาพระเอามาแขวนคอไว้ ไอ้พระเครื่องที่แขวนแขวนกันไว้นั่นมันเป็นมันเป็นเป็นฝ่ายไสยศาสตร์ไปเสียแล้ว พระเครื่องที่เขาเอามาแขวนคอกันไว้นั่นมันไปเข้าฝ่ายไสยศาสตร์ไปเสียแล้ว เอาพระเจ้าอิทัปปัจจตามาแขวนที่คอสิ ทำไมว่าพระเครื่องที่เขาแขวนแขวนคอกันอยู่นั่นเป็นไสยศาสตร์ไปเสียแล้วหรอเพราะเขานับถืออย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเหตุผล บนบานอ้อนวอนเอาสิ่งอื่นนอกจากตัวมาเป็นที่พึ่ง เรายกแก้วเหล้าข้ามหัวทุกวันทุกวัน มันจะศักดิ์สิทธิ์ไปได้ยังไง ที่จะต้องมีพระเจ้า อิทัปปัจจตา มาประคับประคองคณา แวดล้อมจิตใจ